ให้เอาคำเจอบันทึกนี้ของกูไปประกาศให้คนรู้ว่า กูกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้เป็นโอรสของพระปิยมหาราช ขอประกาศให้พวกมึงรับรู้ไว้ว่า แผ่นดินสยามนี้ บรรพบุรุษได้เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิตเข้าแลกไว้ ไอ้อีผู้ใดคิดบังอาจทำลายแผ่นดิน ทำลายชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ หรือกระทำการทุจริตก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวม จงหยุดการกระทำนั้นเสียโดยเร็ว ก่อนที่กูจะสังหารผลาญสิ้นทั้งโคตร ให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยามอันเป็นที่รักของกู ตราบใดที่คำว่าอาภากรยังยืนหยัดอยู่ในโลก กูจะรักษาแผ่นดินสยามของกู ลูกหลานทั้งหลาย แผ่นดินใดที่ทำให้กำเนิดเรามา แผ่นดินให้ที่ซุกหัวนอน ให้ความร่มเย็นเป็นสุข มิให้อนาทรร้อนใจ จงซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้น และคำสาปแช่งนี้ค่ะ มีการพบครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 โดยมีพระภิกษุรูปหนึ่ง อ้างตัวค่ะว่าเป็นโอรสของกรมหลวงชุมพร นำใบปลิวมาแจกในงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่หาดทรายรี อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร